สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในรายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยนะครับรายการดีๆที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีสาระแล้วก็ความรู้อัดแน่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ไม่ตกเทรนด์ในเรื่องของการรักสุขภาพนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเองกำลังมองหาเวลาที่อยากจะมีเวลาในการดูแลสุขภาพที่ดีแต่ยังขาดเวลาในการดูแลรวมไปถึงนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆที่จะให้รายละเอียดคุณผู้ชมในการให้มีหุ่นที่ฟิตแล้วก็ firm ได้ตอนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษจะมานั่งคุยกับเราอยู่ที่นี่นะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมตอนนี้สำคัญมากๆห้ามพลาดหลายคนนั้นอยากจะมีหุ่นที่ดีนะครับแต่ยังไม่เจอทางออกที่ดีพอนะครับวันนี้ผมมีทางออกที่ดีกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณผู้ชมนั้นมีโอกาสในการเลือกในการดูแลสุขภาพที่ดีในวันนี้ด้วยนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้จะมาพูดคุยถ่ายทอดประสบการณ์นะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในเครือของบริษัทเบลล์ธรีโอนะครับคือคุณณัฐประภัสสุพัฒนาไพศาลนะครับหรือว่าคุณหน่อยอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับคุณหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจอตัวจริงตกใจฮะ
ตกใจ
นึกว่าเป็นดาราอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี
ไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
นั่นเป็นเพราะว่าการดูแลสุขภาพที่ดีของคุณหน่อย
เกี่ยวด้วยค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนทำงานออฟฟิศอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชมรายการอยู่จะทราบว่าเวลาทำงานออฟฟิศเนี่ยจะไม่มีเวลา
ครับ อืมครับ
ออกกำลังกาย แล้วก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่าด้วยสถานะการทำงานต้องนั่งทั้งวัน
อ๋อ ฮะ อ๋อ ครับ
กินเสร็จปั๊บมานั่ง
ฮะ
อะไรทำอะไรเสร็จก็นั่ง
นั่ง
มันทำให้แบบเราไม่มีการย่อย
แล้วเรารู้สึกอึดอัดตลอดเวลาไหมพอเวลากินเสร็จแล้วนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน
มาก รู้สึกอึดอัดมาก
อึดอัดมาก
โดยเฉพาะเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมันจะเสียอย่างหนึ่งเวลานั่งเยอะๆมันจะลงสะโพกลงก้นลงขา
ฮะ ครับ อ๋อฮะฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยเวลาเราไปทำงานเนี่ยใส่กางเกงไซส์ S
ไซส์ S
พัฒนาพัฒนา
อ๋อมีการพัฒนาเป็น
เป็น M
M
พัฒนาต่อมา
ฮะ
L จนมาถึงขั้น
อ๋อ
XL
คืออันนี้เต็มที่ของการพัฒนาแล้ว
ใช่
นะฮะแล้วก็เลยต้องกลับมาว่าเอ๊ะยังไงดี
ใช่ค่ะ
ถึงจะลดลง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ขีดสุดก็คือว่าอยู่ที่ไซส์ XL ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานแล้วแบบพอเราทำงานประจำปั๊บเนี่ยเรามาเจอเพื่อนที่เรียนด้วยกันหลายคนก็แบบเฮ้ยทำไมอ้วนขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะ
ฮะ ฮะ อ๋อ มีคนทักแล้ว
เยอะมาก
งั้นถามหน่อยนิดหนึ่งนะคุณหน่อยว่าคุณหน่อยเนี่ยพอหลังจากที่เจอปัญหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วทานยาลดความอ้วนก็มึนแล้วนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
แล้วยังไงฮะถึงมาเจอทางออกที่ดีกว่าและเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ
พอดีช่วงนั้นเนี่ยไปเดินแถวสมุทรปราการ แล้วมีอยู่ร้านนึงขายอยู่
อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็เอ๊ะ อันนี้มันจะได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็เลยมีความรู้สึกก็เลยพอดีทางเจ้าของร้านเขาก็แนะนำบอกว่าเอ้ยดีมากเลยนะลูกค้าซื้อไปทานแล้วแบบลดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผลข้างเคียง
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ ฮะ ครับ อ๋อ ก็คือสบายใจปลอดภัยด้วยอืมครับ
ใช่ แล้วเราพอเราได้มาอ่านปุ๊บอะไรเงี้ยเรื่องรายละเอียดต่างๆอ๋อตัว Bell X Lingo เนี่ยเขาได้รับมาตรฐานด้วย
คือรู้จักชื่อแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็พอมาอ่านปั๊บ
อ๋อ
อ๋อ ได้มาตรฐาน
ครับ
GMP ซึ่งถ้าใครไป
ฮะ
search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเห็นเลยว่ามาตรฐาน GMP เนี่ยจะได้มาตรฐานจากอเมริกา
คือคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องมีการตรวจสอบข้อมูลมี search ข้อมูลให้แน่ใจ
ใช่ ถูกต้องเพราะว่า
นะครับว่าปลอดภัยจริง
เราเคยพลาดมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยการที่หน่อยจะต้องกินอีกเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจมากขึ้น
อ๋อ ฮะ
ก็เลยไป search ดู
อ๋อครับ
อ๋อ มาตรฐาน GMP เนี่ยมันคือเป็นมาตรฐานของอเมริกาเลยนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซีซัวผลิตออกมาไม่ได้
อ๋อ
แล้วมาตรฐานนี้
เราก็เลยมั่นใจ
ไม่ได้ได้มาง่ายๆด้วยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าต้องแบบโอเคจริงๆเบลเอ็กซ์ลินโก
อืม ครับ ครับ
พอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เลยแบบว่าได้ทานเข้าไปโอ้โห
ตอนแรกๆที่ทานเข้าไปเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกสบายเลยอะ คือตอนแรกที่ทานก่อนเนี่ยเราเริ่มแรกที่ทานเนี่ยทางร้านบอกว่าให้ทานแบบเช้าเย็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งได้เลยแต่ถ้าเราเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ทานแค่วันละหนึ่งเม็ดก็ได้คือทานเข้าไปแล้วรู้สึกแบบเฮ้ย
อ๋อ ครับ อืม เป็นยังไงครับความรู้สึก
มันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นอะ
อ๋อมันไม่หนักๆเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยเป็นเหรอครับสงสัยแล้วล่ะครับว่าถ้าเกิดว่าพอรู้จัก
มันไม่อึดอัดใช่ ค่ะ
Bell Excellent Gold ปุ๊บเนี่ยอยากรู้จังส่วนประกอบข้างในนี่เขามีอะไรยังไงบ้างทำไมทำให้เราถึงดูฟิตหุ่น firm แล้วก็ดูหุ่นดีด้วย
อันดับแรกเลยก็จะเป็นสารสกัดถั่วขาวเฟสทูใช่
อ๋อถั่วขาวเหรอครับ Phase 2 ครับ
อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยจะมีเยอะมาก
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการไปยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไม่ให้เป็นน้ำตาล
ครับ อ๋อคือถ้าเป็นน้ำตาลปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยอ้วนมากขึ้นอ๋อครับ
มีน้ำตาลเยอะใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนได้ถึง 66%ซึ่งถือได้ว่าถ้าในตลาด
ครับ 66%เลยเหรอครับ
66%ถือว่าเยอะนะคะ
ครับอ๋อ
ถือว่าเยอะมากเพราะปกติก็จะเปลี่ยนแบบ 25% 30%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันจะน้อยมาก
ถ้าไปอ่าน ใช่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเวลาเราทานอะไรที่เป็นแป้งขนมปังเลยเข้าไปเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
มันทำให้อ้วนยากกว่าเดิม ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราแบบ
อ๋อ ครับ
มื้อเช้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะทานกาแฟแล้วก็ขนมปัง
ครับ ครับ อ๋อ
ทานอยู่ทุกวันก็อ้วนได้แต่อันนี้ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆ
ครับ ช่วยได้จริงๆ
ช่วยได้จริงๆค่ะ
นะฮะอ้าวงั้นให้คุณหน่อยหยิบผลิตภัณฑ์ Bell Excellent Gold ให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะตัวนี้เลย
นี่เลยครับ นี่เลยครับ
ที่สำคัญเนี่ยอย่างสมมติว่าโดยปกติเราทานข้าวไปหนึ่งจานเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันอ้วนมากเลยแต่อันเนี้ย
ครับ ครับ แล้วแน่นด้วย
จะให้แน่นมากแต่อันเนี้ยทานข้าวหนึ่งจานเหมือนเราทานเป็นแค่เศษ1/3ของจานข้าวค่ะ
ครับ ครับ อ๋อคือความรู้สึกมันไม่ใช่เกิดความรู้สึกว่ามันแน่นแล้วมันอึดอัดมันไม่ใช่
คือ ใช่ถูกมันจะแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกแบบโล่งขึ้นเวลาเราทำงานทานเสร็จแล้วมานั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืม ครับ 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 ครับ
อึดอัดบางทีต้องปลดกระดุมรูดซิปลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
คืออันนี้ไม่ต้องละ
เอาอย่างนี้ถามก่อนหน้าก่อนหลังนิดหนึ่งก่อนหน้านี้คุณหน่อยบอกว่าเคยทานยาลดความอ้วนรู้สึกว่ามันมึนศีรษะ
ค่ะ ใช่
อันนี้พอมาเปลี่ยนแล้วเป็นไหมอาการมึนยังอยู่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
หายไปเลยเหรอครับ
คือทุกอย่างมันไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่ว่าลงปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะเหี่ยวแบบว่าอย่างแต่ก่อน
อ๋อ หมายถึงมีริ้วรอยอะไรเกิดขึ้น
ใช่แต่ก่อนนี่คือเหี่ยวผอมแล้วหน้าดูตอบดูโทรมดูแบบว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ดูเหมือนคนโดนของอะ
อ๋อตกใจ
แต่อันเนี้ยคือใช่ผิวมันยังเด้งดึงแบบว่ายังโอเคอยู่กระชับ
ครับ พอทาน Excellent Gold ของออกจากร่างกายความรู้สึกดีขึ้น
ใช่ ดีขึ้นดีขึ้นมากแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออันนี้เนี่ยต้องบอกผลิตภัณฑ์ตัวอื่นต้องไม่มีแน่ๆ
อ๋อครับ อืม ครับ
เป็นตัวตะบองเพชร
ตะบองเพชรเอ๊ะหลายคนสงสัยมาเกี่ยวกันยังไงมันดียังไงครับ
นะคะตะบองเพชร แล้วอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเขาได้เปลี่ยนมาเป็นสารสกัดที่เรียกว่านีโอปุนเตียนะคะตะบองเพชรจากฝรั่งเศส
อ๋อ ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าใครทราบเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายด้วย
อ๋อครับ
B1 B2 B6 มีแร่ธาตุ17
ครับ
ชนิดด้วยกัน
โอ้โฮนี่เป็นการพัฒนานวัตกรรมที่น่าสนใจ เพราะว่าตะบองเพชรเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นพืชสมุนไพรมีคุณสมบัติอย่างอื่น
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้สามารถมีส่วนในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพในเรื่องของรูปร่างด้วย
ใช่ และจุดเด่นคืออะไรทราบไหมคะจุดเด่นเนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของการไปช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าสลายไขมันเนี่ย
ครับ อ๋อ
ให้มีแบบ
ครับ
อนุภาคเล็กลง ซึ่งในเรื่องของการดูดซับร่างกายจะดูดซับแล้วก็จะทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น
อ๋อครับ ครับ
ปกติถ้าเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยไขมันเวลามันมีขนาดใหญ่
อ๋อ จับกลุ่มเป็นก้อน
ใช่ร่างกายเราก็จะขับถ่ายออกมายาก
ครับ มันก็ทำให้ผิวพรรณไม่สดใส
มันก็จะไปสะสมเนี่ยแหละตามขาตามแขนตามอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้จะไปช่วยให้อนุภาคเล็กลง
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะออกมากับการขับถ่าย
อ๋อก็คือทำให้ผิวพรรณสดใสมากขึ้นด้วยนะครับแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่เราทานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนจึงเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหุ่นเรารูปร่างเรามันมีการปรับเปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าทานเข้าไปปั๊บเนี่ยเดือนแรกจะรู้สึกเลยว่า
เดือนแรก
มันไม่อึดอัด
อืม
พอเดือนที่2เนี่ยกางเกงที่ใส่อยู่จะหลวมขึ้น
หลวมขึ้น
ใช่
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบเฮ้ยมันลงจริงๆแต่ว่าคนอื่นก็แบบว่าไม่ได้ทักแบบเฮ้ยผอมมากน่าเกลียดอะไรเหมือนตอนเรากินยาแล้วเขาว่าไม่ใช่
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเราบอกเลยว่าเฮ้ยเป็นอาหารเสริมนะ
อ๋อ
คือกินแล้วเนี่ยนอกจากจะหุ่นดีขึ้นแล้ว
ครับ
มันยังทำให้เรารู้สึกแบบสุขภาพดีด้วย
ครับ
คือผิวจะดูเต่งตึงดูสดใสดูเหมือนคนที่แบบออกกำลังกายค่ะแต่แค่เพียงทานอาหารเสริมตัว
อ๋อ ครับ
เบลเอ็กซ์ลินโกแค่นี้เอง
ครับอย่างนั้นแล้วเนี่ยพอทานไปปุ๊บเนี่ยสักระยะหนึ่งเวลานานผ่านไปนานเท่าไรที่เริ่มมีคนทักเราว่าอะไรบางอย่างรูปร่างเรามันเปลี่ยนแปลงไปมันดู firm ขึ้นนะมีไหมครับ
มีค่ะประมาณ 3 เดือน
อ๋อ 3เดือน
3 เดือนอย่างชุดที่ใส่อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ปกติก็คือใส่ไม่ได้เลย
อ๋อ
อารมณ์แบบเวลาเขาจะมีชุดขายทั่วไปเล็กๆอยากใส่จนเลยใฝ่ฝันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือรู้สึกว่าอยากใส่มากแต่
ฉันต้องไป big size
ครับ
ฉันต้องไปเฉพาะไซส์พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจ
ใช่อันนี้คือจะแบบซื้อเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายขึ้นที่สำคัญเนี่ยเวลาเราไปติดต่องานหรือว่าอะไรก็ตามมันรู้สึกคล่องตัว
ครับ อืม
สบายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเยอะมาก
ครับ ครับ
เชื่อเลยเพราะว่าเหมือนหน่อยเนี่ยเป็นคนแบบ108คำถามก่อนจะซื้อต้องถามแน่นอนถ้าอยากทราบจริงๆโทรไปได้ที่
ครับ
call center นะคะ
ที่
02-583-4477
ครับ
หรือจะเป็นที่เบอร์ 085-075-2474 ก็ได้แต่วันนี้ที่สำคัญ
ครับ คือ
อิจฉามากบอกเลยตรงๆเพราะว่าตอนแรกที่ซื้อเนี่ยราคาซื้อมาเลย
ครับ เป็นยังไงครับ
1,590
1,590
วันนี้ใครที่ดูรายการวาไรตี้ที่ช่องรวย
ครับ
สุดยอด
อย่าบอกนะจะมีโปรโมชันมาฝากโอ้โฮสุดยอดมากคุณหน่อย
ใช่ ขนลุกสู้
อยากรู้จักแล้วครับ
อันนี้ต้องบอกว่า50ท่านแรกเท่านั้นที่โทรมาก่อนนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้แล้วก็ที่บอกมาสักครู่นี้เดี๋ยวย้ำเบอร์ให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวนี้นะคะซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเบลเอ็กซ์ลินโกเนี่ยปกติ 1,590
ครับ
เหลือ 1,290
ครับ
นะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยผอมแล้วอย่างเดียวไม่ได้ผอมแต่บางอย่างจะฟีบด้วยไม่ได้
อา อ๋อใช่
มันจะดูไม่ได้เลย
ครับ
นะคะอันนี้จะต้องบอกว่าเพิ่มนิดนึงนะคะเป็น Coffee Doom ค่ะ
นี่คือ กาแฟ
เป็นกาแฟ
ครับ
ช่วยเรื่องแบบว่าโดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายทานได้นะผู้ชายก็จะ firm ขึ้นผู้หญิงก็จะแบบว่า
ครับ อ๋อ
ส่วนที่ควรจะต้องนูนต้องแบบว่าเด้งดึงดบดาวก็ต้องขึ้นมา
ก็คือเป็นสัดส่วน
ใช่
อ๋อ
อีกอันนึงที่แถมให้เลยนะคะวันนี้
ครับ อันนี้คือแถมให้คู่กับ
แถมให้
Bell Excellent Gold
อันนี้จาก 1,590 เหลือ 1,290 ไม่พอ50สายแรกที่โทรมาแถมเป็น
ครับ
Coffee Doom
Coffee Doom
1 กล่อง
บวกด้วย
อันนี้1แผงค่ะตัวนี้เป็นตัว
ครับ
Detox นะคะ Purian and Bite นะคะ
อ๋อครับ
ตัว Detox Purian and Bite เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นสารสกัดเสริมอาหารเหมือนกัน
อืมครับ
ถ้าลูกค้าที่ซื้อตัวเบลเอ็กซ์ลินโกไปทานแล้ว
ครับ
ให้ทานตัวนี้ก่อนเพราะเราแถมมาให้อยู่แล้ว
ครับ
10 วันแล้วก็มาทานตัวเอ็กซ์ลินโกจะทำให้การดูดซึมแล้วก็การทำงานดีขึ้น
ครับ อ๋อเห็นอย่างนี้แล้วผมต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งต่อจากคุณหน่อยแล้วนะครับ50สายแรกเท่านั้นนะครับโทรกันมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
75 2474 นะครับแล้วก็ 02 583 4477 คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของเบลธรีโอในราคาพิเศษนะครับพร้อมทั้งกาแฟ Coffee Doom แล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเบลธรีโอเช่นเดียวกันด้วยนะครับ Detox Puria and Bright นั่นเองครับก่อนจะทิ้งท้ายไปในวันนี้อยากจะให้คุณหน่อยฝากอะไรให้กำลังใจคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพตอนนี้แล้วก็อยากจะมีทางออกที่ดีเหมือนอย่างคุณหน่อยวันนี้ที่ได้ครั้งหนึ่งเองเนี่ยได้เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับความอ้วนมาแล้ววันนี้สบายขึ้นแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ค่ะเป็น ค่ะ คืออยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าลองเปิดโอกาสกับตัวเองดูนะคะหากจะเลือกทานผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารเสริมอะไรก็ตามที่ดีแล้วก็ส่งผลในระยะยาวที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะต้องลองสังเกตดูแล้วก็วันนี้ถือว่าเบลเอ็กซ์ลินโกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมด้วยยังไงก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ด้านล่างนะคะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณหน่อยได้บอกเอาไว้นะครับวันนี้ทางเลือกทางออกมีเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนั้นไม่ยากที่จะเป็นเจ้าของในผลิตภัณฑ์ของเบลธรีโอนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหน่อยนะครับแขกรับเชิญของเราที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้คุณณัฐประภัสสุพัฒนาไพศาลขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวาไรตี้ชี้ช่องรวยนะครับเปิดโอกาสดีๆให้คุณผู้ชมนั้นได้มีทางเลือกสุขภาพที่ดีของสาวไทยวันนี้แล้วนะครับที่สำคัญนะครับก็คือว่าวันนี้โอกาสคุณผู้ชมนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมย้ำกันไว้อีกครั้งหนึ่ง50 สายแรกเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับช่วงต่อไปติดตามกันได้นะครับพร้อมกับเรื่องราวของสาระความรู้ดีๆกันที่นี่อีกเช่นเคยนะครับผมสิริไพศาลแสงไทยทวีบุญลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ